คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่นะคะวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงเดือนตุลาคมของคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะราศีก็จะเป็นวันเกิดนะส่วนลัคนาเนี่ยจะต้องไปผูกกับเวลาเกิดด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลัคนาของตัวเองอาจจะลองไปผูกเองก็ได้นะใน description นะคะ หมอมีปักลิงก์ไว้ให้ก็ลองไปเทียบตารางดูได้นะคะอ่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยอ่ะเริ่มดูกันเลยดีกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มต้นใบแรกนะต้องบอกเลยโอ้โห ในเดือนตุลาคมนี้นะชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์ต้องบอกว่าฉลาดมากนะตัวตนของคุณฉลาดมากนะความคิดดีไอเดียดีไอเดียเจ๋งมีสมองเศรษฐีก็คือหยิบจับคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยมันเหมือนกับเป็นจังหวะของคุณจริงๆนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดคิดอะไรก็คิดดีไอเดียดีไอเดียพุ่งกระฉูดนะในเรื่องของสุขภาพในช่วงเวลานี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของอาการปวดหัวปวดศีรษะนี่แหละเพราะคุณน่าจะใช้ความคิดเยอะนะต่อมาค่ะเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรกันบ้าง โอ้ เรื่องการเงินโอ้โหดูสิเนี่ย ร่ำรวยอ่ะร่ำรวยพูดได้เลยร่ำรวยในเดือนตุลาคมนี้นะชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์นะดูจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีอยู่สุขสบายชีวิตสุขสบายมากทีเดียวในเดือนตุลาคมนะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะ มีเงินไหลกองทองไหลมาเงินไหลมาเทมา ปังๆนะต้องบอกอย่างนี้เลยนะเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะอ่ะต่อมาค่ะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมกันบ้างเป็นอย่างไรกันบ้างช่วงเวลานี้นะต้องบอกว่าเพื่อนฝูงพี่น้องอาจจะมีแบบชักชวนไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชักชวนไปในทิศทางที่อาจจะทำให้คุณเสียเงินเสียทองมากนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูดีๆดูดีๆนะมันเหมือนกับคุณจะมีเพื่อนมากช่วงเวลานี้แหละเพื่อนฝูงพี่น้องเยอะแยะมากมายแล้วก็อาจจะมีคนที่ชวน เราไปทำอะไรที่อาจจะทำให้เราเสียเงินเสียทองด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วดูให้ดีๆแล้วกันเนาะอย่า เลือกคบคนให้ดีๆแล้วกันเนาะต่อมาค่ะเรื่องของความมั่นคงบ้านรถยนต์ที่ดินทรัพย์สินเป็นอย่างไรกันบ้าง โอ้โห ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าความมั่นคงของคุณมันค่อยๆก่อร่างสร้างตัวนะเป็นไปได้ว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยอะไรที่คิดอยากจะมีมันเริ่มมีเขารางมาแล้วหรือว่ามีเขาโครงมาแล้วนะบ้านรถที่ดินทรัพย์สินอะไรที่คุณต้องการมีโอกาสที่จะมีนะ ต่อมาค่ะลูกหลานบริวารลูกน้องหรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของความการงานของคุณสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง ในเดือนตุลาคมนะชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์โอ้โหเป็นไปตามแผนทุกอย่างนะ ลูกหลานบริวารนะสั่งให้ทำอะไรทำมีความเคารพนบนอบนะว่านอนสอนง่ายนะในเรื่องของการงานเช่นเดียวกันนะวางแผนอะไรคิดอะไรไว้เป็นไปตามแผนหมดทุกอย่างคือปังคือดีคือทุกอย่างสอดรับสอดคล้องกันไปหมดเลยนะปัญหาอุปสรรคมีไหมหรือมีอริศัตรูอะไรหรือเปล่า ดูจากพลังงานต้องบอกว่าปัญหาอุปสรรคมีแต่มันไม่คณามือคุณเลยคุณผ่านพ้นไปได้ด้วยความที่คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะ ปัญหาอุปสรรคคือจะเป็นตัวคุณเองถ้าเกิดคุณยอมแพ้มันก็จบเลยแต่ถ้าเกิดคุณไม่ยอมแพ้คุณมุ่งมั่นตั้งใจอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาอุปสรรคทุกอย่างผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนเนาะ ปัญหาอุปสรรคอาจจะอยู่ที่ตัวเรานี่แหละนะคะอยู่ที่ความคิดของเรานั่นเอง ความรักกันบ้างความรักเป็นอย่างไรในเดือนตุลาคมชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์นะต้องบอกว่าความรักช่วงเวลานี้ดีถ้าคุณโสดอยู่จะมีความรักดีๆที่แบบเป็นรักที่บริสุทธิ์ใจเข้ามาถ้าคุณสถานะไม่ชัดเจนเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนมารักมาชื่นมาชอบหรือแม้กระทั่งความรักที่คุยอยู่ปัจจุบันก็อาจจะพัฒนาความรักไปสู่อีกระดับหนึ่งที่มันเติบโตขึ้นดีขึ้นนะส่วนถ้ามีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วต้องบอกเลยช่วงเวลานี้ถ้าคุณหวังลูกมีลูกแน่นอนถ้าคุณ ยังไม่ได้แต่งงานมีโอกาสนะความรักมันแบบเหมือนเจริญงอกงามเติบโตไปในทิศทางที่ดีจริงๆเนาะอ่ะมีอะไรที่ต้องระมัดระวังหรือต้องสูญเสียหรือต้องแบบ กังวลใจหรือว่าเป็นห่วงไหม ช่วงเวลานี้สิ่งที่ต้องระวังก็คืออารมณ์ของเราเช่นเดียวกันนะถ้าอย่าหุนหันพลันแล่นนะ นิ่งไว้ดีที่สุดนะนิ่งไว้ดีที่สุดในทุกๆเรื่องนะถ้าคุณนิ่งแล้วก็มีสติ มากพอนะทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเลยเนาะอ่ะต่อมาค่ะเรื่องของ ที่พึ่งอะไรต่างๆกันบ้างสิมาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ว้าวช่วงเวลานี้นะในเรื่องของที่พึ่งของคุณหลักๆอาจจะมีตัวคุณเองเป็นหลักแล้วก็มีที่พึ่งอยู่บ้างรายล้อมรอบตัวคุณนะมีคนที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือนะอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีที่พึ่งเลยนะมันก็มีที่พึ่งให้กับคุณอยู่มีคนคอย support คุณอยู่ห่างๆนะแล้วก็ต้องบอกว่า มีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรือง หรือว่าอาจจะได้ โอกาสดีๆที่ทำให้ชีวิตมันเจริญเติบโตนะประสบความสำเร็จมีโอกาสอยู่นะมีโอกาสอยู่เพียงแต่ว่ามันอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแค่นั้นเองเนาะต่อมาค่ะเรื่องของการงานนะการงานจะเป็นอย่างไรกันบ้างการงานช่วงเวลานี้นะไพ่ขึ้นพลังงานทำอย่างไรได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราคิดดีพูดดีทำดีทำหน้าที่ของเราดีที่สุดจะส่งผลดีกับคุณอย่างดีที่สุดนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวมันก็ดับไปนะถ้าอยู่ในขาขึ้นยามขึ้นก็อย่าหลงแล้วกันยามลงอย่าท้อนะ ต่อมาค่ะ โชคลาภนะมาดูกันว่าคุณมีโชคลาภอะไรหรือเปล่านะดูจากพลังงานโชคลาภของคุณอาจจะมีมาแบบไม่ทันตั้งตัวตั้งใจไม่คิดว่าจะได้ก็ได้ไม่คิดว่าจะมีก็มีนะโชคลาภของคุณอาจจะมีมาอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายหรือมาแบบไม่ มาแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันรู้ตัวไม่ทันตั้งใจนะ มีโอกาสมีโชคลาภจากการเดินทางด้วยเช่นเดียวกันเนาะ เหมือนกับว่า โชคลาภอาจจะมาแบบ ไม่คิดไม่ฝันนะคะสุดท้ายค่ะ โฮปนะ สุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าในส่วนของคุณนะมันเหมือนกับว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่เป็นไปดังใจบ้างนะแต่ต้องบอกว่า ให้คุณคิดคือมันจะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวคุณนะในช่วงเดือนนี้นะชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยชีวิตจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพยายามคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้นะถ้าอยู่ในบุญไม่มีอะไรทำอะไรคุณได้นะ แต่ถ้าเกิดไม่อยู่ในบุญเนี่ยจะส่งผลเสียกับคุณอาจจะมีคดีความ มีความลำบากมีความทุกข์ใจได้เพราะฉะนั้นแล้วอยู่ในบุญให้มากๆแล้วชีวิตของคุณจะไปเป็นไปในทิศทางที่ดีนะเพราะฉะนั้นแล้วคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้จะส่งเสริม ให้ชีวิตคุณไปในทิศทางที่ดีมีความหวังมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับคุณเนาะโอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนะก็หวังว่าจะสร้างพลังกำลังใจดีๆเป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอนะ description มีลิงก์ Line Official อยู่นะก็ ทักมาจองคิวกันก่อนคิวจะเต็มเร็วนิดนึงเพราะฉะนั้นรีบจองนะก็จะดีที่สุดเลยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามด้วยละกันส่วนใครที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยเนาะฝากไลค์แชร์ Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกดหัวใจกดทุกๆช่องทางเลยให้แม่หมอนะจะได้เป็นกำลังใจให้หมอแล้วก็ถือว่าเป็นค่าครูให้กับแม่หมอด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย